เติมเต็มความสุขและประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง The Mobility of Joyful Experience มาร่วมกันสนับสนุนเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง เจ็ด เมษายนนี้ อาคาร Challenger และ Impact Forum Hall สี่ Impact เมืองทองธานี
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลยผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีแถลงข่าวการจัดงานวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยามหาเจษฎาบดินทร์ปี สองห้าหกเจ็ด อย่างยิ่งใหญ่โชว์เสน่ห์อัตลักษณ์ถิ่นยลวิถีเอกลักษณ์ไทยดันซอฟต์พาวเวอร์ก้าวไกลสู่เมืองเศรษฐกิจดีระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึงวันที่ สอง เมษายน สองห้าหกเจ็ด นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยามหาเจษฎาบดินทร์ประจำปี สองห้าหกเจ็ด ย้อนรอยวิถีนนท์ยลสายชลสองฝั่งเจ้าพระยาน้อมรำลึกมหาเจษฎาบดินทร์โดยมีนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีนายอุดรระโหฐานรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีนายชาญยุทธเสวตสุวรรณผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกทมร่วมแถลงข่าวณอุทยานเฉลิมกาญจนาภิเษกตำบลบางศรีเมืองอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีโดยบรรยากาศภายในงานแถลงข่าวมีการแสดงทางศิลปวัฒนธรรมอุปรากรจีนเปลี่ยนหน้ากากและบูธการสาธิตกิจกรรมในงานวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยามหาเจษฎาบดินทร์โดยมีนางสุนิชาทองแย้มนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรีพร้อมด้วยคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรีตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีคณะสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคักสำหรับงานวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยามหาเจษฎาบดินทร์จัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามที่ทรงมีคุณูปการอย่างอเนกอนันต์ต่อจังหวัดนนทบุรีและประเทศไทยรวมทั้งเพื่อส่งเสริมและผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ภายในจังหวัดนนทบุรีตามนโยบายของรัฐบาลอาทิแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมอาหารพื้นถิ่นและสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศอีกทั้งเพื่อขับเคลื่อนนโยบายนนทบุรีหกดีสู่เมืองน่าอยู่ของผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีในการนำจังหวัดสู่เศรษฐกิจดีโดยในปี สองห้าหกเจ็ด นี้จัดงานระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึงวันที่ สอง เมษายน สอง ห้าหกเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ณ อุทยานเฉลิมกาญจนาภิเษก ตำบลบางศรีเมือง และบริเวณท่าน้ำนนท์ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี ภายใต้แนวคิด ย้อนรอยวิถีนนท์ ยลสายชลสองฝั่งเจ้าพระยา น้อมรำลึกมหาเจษฎาบดินทร์ โดยจังหวัดนนทบุรีบูรณาการร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนนทบุรี หน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เครือข่ายภาคเอกชนและภาคประชาชน จัดกิจกรรมแบ่งออกเป็นสถานีต่างๆ สิบสี่ สถานีได้แก่ บริเวณอุทยานเฉลิมกาญจนาภิเษกประกอบด้วยสถานีพหุวัฒนธรรม โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนนทบุรี กิจกรรมการสาธิตหมู่บ้านจำลอง วิถีชีวิตของชาวจังหวัดนนทบุรีในอดีตได้แก่หมู่บ้านคนไทยพื้นถิ่นจีนมุสลิมและรามัน การออกร้านจำหน่ายอาหารและผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยและสินค้าเด่นจากสภาวัฒนธรรม สถานีกาชาดแม่บ้านมหาดไทยโดยชมรมแม่บ้านมหาดไทยและเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรี สถานี Street Art at นนทบุรี โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนนทบุรี สถานีธนาคารชุมชนโดยสำนักงานคลังจังหวัดนนทบุรี จัดกิจกรรมธนาคารย้อนยุค สถานีกินลมชมสะพาน at โอท็อป Station โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนนทบุรี สถานีอำเภอชวนชิมโดยที่ว่าการอำเภอเมืองนนทบุรี สถานีธงฟ้า Blue Flag at พาณิชย์นนท์โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนนทบุรี สถานีพลังงานโดยสำนักงานพลังงานจังหวัดนนทบุรี ร่วมกับภาคีเครือข่าย สถานีหับเผย by เรือนท่านนท์โดยเรือนจำจังหวัดนนทบุรี สถานีตลาดย้อนยุคไทยรามันโดยเทศบาลนครปากเกร็ด สถานีเยือนตลาดพรหมลิขิตสวนจริตชาวบางศรีเมืองโดยเทศบาลบางศรีเมือง สถานีท้องถิ่นชาวบางกรวยโดยเทศบาลเมืองบางกรวย สถานีท่าน้ำเมืองนนท์โดยเทศบาลนครนนทบุรี นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการแสดงแสงสีเสียง พระราชประวัติรัชกาลที่ สาม การแสดงทางศิลปวัฒนธรรมและการแสดงผืนบ้านอาทิโขนลำตัด การแสดงดนตรีจากนักเรียนในจังหวัดนนทบุรี รวมทั้งการแสดงจากศิลปินนักร้องที่มีชื่อเสียง ณ บริเวณเวทีกลางอุทยานเฉลิมกาญจนาภิเษกนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมการรำเทิดพระเกียรติโดยนางรำกว่า สี่ร้อย คน ณ บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ สาม และพิธีเปิดงานในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด เวลา สิบเก้า นาฬิกา ณ บริเวณเวทีกลาง จึงขอเชิญชวนประชาชนร่วมชมชิมช็อปแต่งกายชุดไทย ในงานวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยามหาเจษฎาบดินทร์ประจำปี สองห้าหกเจ็ด ณ อุทยานเฉลิมกาญจนาภิเษก ตำบลบางศรีเมือง และบริเวณท่าน้ำนนท์ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี โดยมีบริการเรือข้ามฟากให้บริการฟรีจากท่าน้ำนนท์มายังท่าน้ำอุทยานกาญจนาภิเษกตลอดระยะเวลาการจัดงานรายละเอียดเพิ่มเติม สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนนทบุรี ดับเบิลยู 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 ดอท นนทบุรี ดอท เอ็ม ขีด คัลเจอร์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช
รี นะครับ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะฮะหรือพระมหาเจษฎาบดินทร์ ครับสำหรับ จังหวัดนนท์ของเรานะครับจะจัดงานวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยามหาเจษฎาบดินทร์นะครับซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึงวันที่ สอง เมษายน เจ็ด คืนนะครับโดยงานเราเนี่ยจะมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับมีการแต่งกายย้อนยุคนะครับมีการ มีสถานีต่างๆ สิบสี่ สถานีนะฮะแล้วก็ยังมีกิจกรรมบนเวทีต่างๆซึ่งมีอยู่หลายเวทีรวมถึงมีการแสดงต่างๆมากมายและที่สำคัญก็คือว่าเราได้ ร่วมกันนะครับจัดให้ดึงสิ่งดีๆของเมืองนนท์เข้ามารวมอยู่ในงานวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยามหาเจษฎาบดินทร์นะครับซึ่งเราจะจัดปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นปีนี้เราจะจัดสองฝั่งเลยนะครับก็คือฝั่ง เทศบาลนครนนท์บริเวณท่าน้ำนนท์นะครับแล้วก็เราก็สามารถนั่งเรือข้ามฟากมาที่ ฝั่งอุทยานกาญจนาภิเษกนะครับซึ่งอยู่ติดกับวัดเฉลิมพระเกียรติซึ่งมีพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะฮะอยู่บริเวณนี้นะครับ วันนั้นเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับก็อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับมาเที่ยวกันยามปิดเทอมจูงลูกจูงหลานเรามาเที่ยวนะครับใส่ชุดไทยนะฮะมาถ่ายรูปจุดเช็คอินต่างๆซึ่งมีให้มากมีให้ถ่ายมากมายทั้งสองฝั่งรวมถึงมีกิจกรรมการแสดงนะครับแล้วก็มาชิมนะฮะอาหารอร่อยๆของเมืองนนท์นะครับมาดูของดีเมืองนนท์ที่จะรวมอยู่อยู่ที่จุดนี้แล้วก็จะดึงสิ่งดีๆมาอยู่ตามสถานีต่างๆของเมืองนนท์นะครับขอเชิญชวนทุกท่านเลยนะครับอย่าลืมวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึงวันที่ สอง เมษายนนี้นะครับ
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
เติมเต็มความสุขและประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง The Mobility of Joyful Experience มาร่วมกันสนับสนุนเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง เจ็ด เมษายนนี้ อาคาร Challenger และ Impact Forum Hall สี่ Impact เมืองทองธานี
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย